คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อบรรเทาอาการหิว และสนองความอยากของทีมงานโปรดอย่าขี่จักรยานระหว่างรับชม
โอ้นี่นะครับวันนี้เชฟบอลจะโชว์ เมนูอะไรนะบอล อบไส้ครับไส้อบปิ๊บนะครับโอ้โหนี่ดูวัตถุดิบของเรานะครับ ชื่อ นี่ขวดน้ำเปล่านะครับ ไส้อ่อนลวก1 กิโล กินกัน3 คนนะครับ หมดไปแล้วครับคอยติดตามนะครับ เครื่องหมักมีอะไรบ้างครับบอล
นี่จะหมักเครื่อง มีโอ้มีรากผักชีพี่อันนี้รากต้นหอมเลย
ใช่นั่นแหละใส่เลย
พี่ ใส่อะไรพี่
เอ้ย ใส่เลย
หอม
มีรากผักอันนี้นะผักแพรวนะ
ใช่
เป็นสูตรทางร้านมา
ได้ครับ เป็นสูตรของเราใช่ไหม
สูตรใหม่
ไม่เปิดหน้าเปิดตาเลยไม่ได้ยินเสียงเลย
อันนี้กระเทียม
กระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนครับ
พริกไทย กระเทียมเคยครับกระเทียมไทยครับ
มีกระเทียมจีนกันไหน
โขลกให้เข้ากัน
ใช่
กระเด็นกระดอนครับ
โอ้มือปัดน้อย โป้งหมดแล้ว
นี่มือขวา
ต้องดูเชฟมือสองดูผลงาน
มือขวาเชฟตำนานอาหารป่านะครับ โอ้เดนโมด
โอ้ซอส
เป็นไงครับกินซอส
กินซอส
เข้มข้นมากครับ
ค
ส่วนผสมเป็นไงบ้างครับส่วนผสม
ิดถึงระยองนะครับโอ้ส่วนผสม หอมมากครับ
เรียกว่ากินน้ำทะเล
นี่คงกินน้ำทะเลติดหมู
เนี่ย
แต่น่าจะพอดีกับไส้พอดีครับไส้เราเยอะอยู่ครับ
อืมหอมทะลุแมสเลยครับ
อันนี้เราจะเอาผักไปอบก่อนนะครับบอล
ไม่นี่ครับ โขลกเครื่องประมาณนี้ครับ
อันนี้ไส้เราลวกนิดหน่อยเนาะมัน
ใช่
ให้มัน
เราไปลวกมาแล้ว
ให้หนังมันกรอบ
ที่ไหนครับ
โอ้มันตึงแล้วมันจะกรอบใช่ไหม
สุด น้ำอีก3 ลิตรยังรสชาติเหมือนเดิมไหมยังเค็มเหมือนเดิมไหม
ไม่เค็มครับอันนี้รสชาติพอดีครับ
โอ้มันไม่ใช่นี่เลยนะบอลไม่ใช่อะไรนะ ด้วยควายระยอง
ใช่
<laughs> ควายแดดเดียว
อันนี้ใส่ถุงมาครับ ดูครับเหมือนไม่ใส่เลยครับ
เฮ้ยเทน้ำออก
น้ำเข้าพี่
มันเป็น
นี่เราจะ ใส่พี่นี้มันใหญ่ไปไหมหรือว่าใส่แบบนี้เลย
ได้อยู่ใช่
อันนี้นะครับ ใส่อ๋อ ประมาณนี้ครับ ใส่อยู่ประมาณ3 อันเพราะมันมี3 อันเลยต้องใส่3 อัน นี่
มันมีอันนึงต้องเบิ้ลไป
พี่จะทีเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ต้องใส่คู่
นี่
นั่นแหละอันนั้นแหละ
ต้องใส่คู่กับมันนี่เพราะอันนี้มันน้อย
จัดไป
เสียบไส้เสร็จแล้วขึ้นขวดครับ นี่ เดี๋ยวจะเอาไส้ไปวาง
โอ้เป็นพวงงามเลยว่ะใส่
ในขวด ใช่
คนละพวงกันนะ3
นี่นะครับ
คนนะ
มาลวงนะครับ
น้ำหมักมันเก็บไปแล้ว
นี่นะครับ พุ่มพวงดวงจันทร์
มันไหลลงหมดเลยนะน้ำหมัก
สวยงามมาก
กรอกใส่ขวดไหมน้ำหมัก ไม่ได้
ใส่ที่กล่อง
ใส่ขวดเนี่ย
ไม่ต้องที่
<laughs>
ไม่ประโยชน์ได้
เสร็จแล้วเราจะเอาปี๊บคุมแล้ว ปี๊บนี่
บีบล้างเรียบร้อยแล้ว
ใส่เลย
ว้าว ตอนนี้ไม่รู้ล่ะ ว่าไส้สุกหรือยังนะครับแต่ว่าได้น้ำจิ้มแล้วน่าจะคลุกข้าวได้
นี่ครับ อร่อยแน่นอนครับ สองอย่างครับเมนู น้ำจิ้ม สามรสกับ น้ำจิ้มแจ่วสูตรเปรี้ยวครับ ครับ
ไหนเดี๋ยวพี่ส่งไปช่วย
มาครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูไส้อบปี๊บนะครับสูตร
นี่เป็นไงบอลคือไม่รู้เนี่ย
อาจารย์ท็อปนะครับ ดูนะครับ
มาลุ้นกันนะครับ
คือไหมพี่
กินได้โอ้ขวดไม่แตกโอ
อู้
้
สวยงามมากครับ
สีโคตรสวยอ่ะ
โอ้
ดูน้ำในขวดครับดูน้ำในขวดเดือดโอ้โห สีสวยมากครับ พอไส้เริ่มจะแห้งเราก็จะเอาถาดออกนะครับถาดที่มีน้ำนะครับมันจะเป็นไอ้น้ำนะครับ บอลนี้เดี๋ยวเราหั่นชิมก่อนสัก พวงนึงก่อนไหมแล้วเราก็อบ
อบต่อใช่
ทิ้งไว้หน่อยนะ
ใช่
โอ้ใช้ได้มากเลย
เดี๋ยวจะพวงนี้นะครับ
เลือกพวงเลยเลือกพวงเลย นี่
นี่
ได้อยู่
ชิมกันเลย นี่เดี๋ยวเราเก็บไปใส่ หมูต่อนะครับ
หมูร้อนๆเลยเนาะ แน่นอนแน่นอน
โอ้ฉ่ำมาก
กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช้ได้ใช้ได้
โอ้โห
ว้าว
กรอบในนุ่มนอกนะครับ โอ้โห
อันนี้ไส้หมูเนาะ
อันนี้ไส้หมูครับ
โอ้ไส้ปลา
นี่ครับ ให้เชฟลองชิมครับว่าผ่านนะครับ
โอ้ชิมชิมชิมหน่อยชิมหน่อย โอ้ร้อนครับ เรามีซ่อมมาอยู่นี่ ชิมจิ้มแจ่วดีกว่า จิ้มรสชาติเป็นไงเนาะ อร่อยครับอร่อยมากเลยครับเข้มข้นแล้วก็จะผิวนอกจะกรอบๆแล้วก็ข้างในจะนุ่มมากครับ เป็นการอบที่ดีมากครับ
บอลชิมเอง
นี่เชฟที่ชิม อันนี้น้ำจิ้มสามรสครับ
สามรสสามรส
สามรส โอ้ นี่ครับ
โอเคมากนะ
อร่อยมากครับ
อร่อยจริง
กรอบนอกนุ่มใน
มันก็นุ่มใน
กล้องมานะกล้องชิม
ชิมเลย
มา
ใช่
นี่ก็ต้องชิมแล้วล่ะ
ครับเป้านะครับตากล้องบอกเหมือนจะเค็มครับผมส่วนครับ
เค็มไหม
ไม่เค็ม
มาครับใน ชิ้นนี้ กรอบนอกนุ่มในแน่นอน
ตากล้องเลือกน้ำจิ้มสามรสนะครับ
สามรสนะฮะ อร่อยครับ ผ่านไม่เค็มครับไม่เค็มผิดคาด
เมื่อกี้ เราตั้งใจว่ามันจะเค็มนะครับ
ใช่
เดี๋ยวคาดนะครับ
กินทะเลมันมาไงนึกว่าจะเค็มไงแต่ว่าไม่เค็มครับพอดีครับ
อร่อยอร่อย
ไม่เค็มครับเราจะกินไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ใช้ได้ครับ
รสชาติสุดยอดมากครับใส่
นี่เราเลือกมาหนึ่งพวงก่อนนะครับแล้วเราก็จะอบต่อให้แห้งๆอีกสักสองพวงนะครับ แต่วันนี้นั่งดูบอลครับดูบอลรอไส้ที่เหลือกรอบแล้วเชฟบอลว่ายังไงครับว่ามันจะกรอบไหมครับที่เรารอคอยกันอยู่ครับ
เพราะว่าน่าจะกรอบนะครับพี่ใช่กรอบนอกนุ่มในครับ
นี่กับนอกนุ่มใน
ใส่ ใช่ เออดูเลยไหมพี่ลองเช็คดูไหม
ดูเลยนะพี่
มาดูนะเดี๋ยวผู้ชมเนี่ย ดูกันเลยครับ
เพราะว่าต้องมีแสงช่วยแล้วเนี่ย
เปิดไฟให้นะครับ เรามาดูกันเลย รอบแรกเรา simple ไปนะครับอันนี้รอบสองครับ
โอ้ย เดี๋ยว ต้องไปดูแสงเนี่ย ไปดูใกล้ๆกันนะครับ สีสันมันน่าจะโอเคมากเลย โอ
โอ้นี่อ๋อ
้ยมันแดงกว่าเดิมมากเลยครับ ท่านผู้ชม โอ้โหสงสารคนที่ยังไม่กินข้าวนะครับนี่
ยอด
โอ้โหนี่ครับ อันนี้เราปรับแผนในการเราเอาถ้วยออกนะครับแล้วเราเอาขวดตั้งเลยเพียวๆนะครับ
เอาลมควันครับ
โอ้ แดงมากครับนี่คือ น่าจะกรอบ เดียว โอเคเนาะเอาไปหั่นเลยไหม
ไหนพี่เอาไปหันแล้วเอาพวงไหนพี่
เอาไปหั่นเลย
เอานี่เลย
สองเลยไหมล่ะโอ
โอ้ โอ้ใช่ต้องไปสองครับ
้
อันเดียวไม่ได้ครับ
ลวกพื้นนี่หาเลยนะ
ใช่
ตรงพื้นที่ฮามากเลย ตอนนี้เชฟบอลจะหั่นแจกคุณเพื่อนกินแล้วครับโอ้ที่รอคอยกันมารอบสองนะ
ใช่รอบสองนี่รอบสอง อันนี้นี่ตัวนี้เนี่ยเข้มข้นมากครับพี่
ที่เด็ดนะ
ใช่
เสียงกรอบกรุบกรอบ โอ้สวยสวยสวย เหมือนเขาย่างขายเนี่ยอบขายอ่ะ
คลิปนี้ถึง10,000 วิวเดี๋ยว แจกสูตรนะครับ
จัด เลยครับแจกสูตรแล้ว
แจกสูตรนะครับ
สูตรน้ำจิ้มนะครับ
สูตรไส้ครับพี่
สูตรไส้
ใช่
สูตรอบไส้ใช่ไหม
สูตรอบไส้ครับใช่ เราบอกตั้งแต่วิธีคัดสรรไส้เลยนะครับ
แต่เริ่มไปซื้อนะเริ่มไปซื้อไปดูว่า
ใช่ตั้งแต่จ่ายตลาดเลย
ไส้จะไม่ขมนะมันจะหวานแบบนี้นะ
ใช่
เลือกไส้ขมไส้หวานเลยนะครับ เราไส้กรอกเลือกไงครับเชฟพอครับ
ไส้กรอกต้องไปเซเว่น
ไปเซเว่นครับไส้กรอกเราก็ให้เขาเวฟเลย
ใช่
โอ้ตรึงติดปรุ
นี่โอ้เยอะมากครับนี้เราจัดมา1 กิโล
สามท่านพอดีนะ1 กิโลนะ
โอ้ไส้แตก
อ๋อมีไส้แตกด้วย
นี่ครับ ใช่
อันนี้ดีนะมันแบบถ้าสมมติเราย่างเตาเฉยๆนี่มันจะ
มันจะไหม้
ไหม้แล้วก็ระเบิดนะ
ใช่ใช่
นี่สบายเลยอบปิ๊บเลย
อ๋อใช่
นี่ครับ
การอบปิ๊บมีข้อดีมันคือเรา อบแล้วเราทิ้งได้เนาะทิ้งเวลาได้เลยครับ
ใช่ ใช่
เราไม่ต้องไปดูแลอะไรมัน
นี่เราจะ
ดูแค่ไฟอย่างเดียว
อบอยู่ที่ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงใช่ไหมครับอุณหภูมิเท่าไหร่ครับในช่างมันครับ
อุณหภูมิ108 องศาครับ
108 องศาห้ามเกินห้ามขาดนะ
อบ 2 ชั่วโมง ใช่ครับห้ามเกิน
ห้ามเกินห้ามขาดถ้าเกิดขาดเกินมันจะไม่ออกมาสวยแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เอาลองชิมนะครับชิมทำมา
อันนี้ทีเด็ดนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เขาเรียกอะไรเขาเรียก
เขาเรียกมัน
ตรงกลางเขาเรียกอะไร
นี้กับน้ำจิ้มแจ่ว
จอกป่ะ
วงมัน
นี่ของมัน
นี่น้ำจิ้มแจ่วด้วย
น้ำจิ้มแจ่ว
แซ่บๆครับ
แซ่บๆครับโอ้โห
จิ้มอร่อยมากชิมแล้วครับจิ้มแล้ว
จิ้มอร่อยมากใช่
คำใหญ่ๆ
อืม
โอ้พี่ท็อปชิมหน่อยพี่ท็อปชิมคำใหญ่ให้ดูหน่อย
มา
มาละต้องมาแล้วล่ะ
คำนี้
นี่แหละพี่ท็อปชิมครับ <laughs> มึงยังเอาหาอีกเหรอ
เจอคำนี้เข้าไป
สวยครับสวยครับ
เดี๋ยวลองน้ำจิ้มนี่ครับ
อันนี้ชิมเจ่อนะพี่ท็อปยังไม่ชิมนะ
จิ้มแจ่วใช่
ที่พี่ท็อปชิมไอ้ซีฟู้ดไปนะ
บนภาษาเหนือมันเรียกอะไรกุ้ยเหรอต้องกุ้ย
คุยคุยใช่
ต้องกุ้ยเยอะ
คุยเยอะบ้านเราอะไรคุยคุยใช่ไหม
ๆต้องคุยเยอะๆนะ
บ้านเราคุย นี
น้ำลายไหล
่พี่ท็อป อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดอยู่แล้ว
ซื้อเนื้อมากินดีกว่าครับ
ซื้อเนื้อมากินดีกว่าครับ ซื้อเนื้อหมูมากินดีกว่าครับเชฟท็อปบอกอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยววันหลังเชฟท็อปทอดไข่เจียวกิน
เดี๋ยวย่างเนื้อหมูเดี๋ยวเราแบบซื้อไส้มากินดีกว่าครับ <laughs> ไส้อร่อยกว่า
ขวางโลกขวางโลกครับ โอเคครับวันนี้ก็พวกเราก็กินกัน3 คนแบบเว้นระยะห่างนะครับ สบายๆกินน้ำกระชายไปนะครับ
ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับ FC ทุกคนนะครับก็คลิปต่อไปก็ขอให้ติดตามเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ